เกรซ Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทูมาทาม
ไม่ใช่
เทคสองสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องเกรซ Apinpitcha นะคะ
ไม่ใช่
อ่ะถูกแล้ว
อ่ะถูกแล้วเหรอโทษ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 
ก็วันนี้นะคะ แล้วก็บองตั้งแต่เปิดช่องอ่ะ เข้าเรื่องวันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านที่ทุกคนได้ระบายมานะคะ ก็คือเราได้ทำการโพสต์ลง story ไปนะคะ ว่าแบบมีอะไรอยากระบายกับเราไหมเออก็
ระบายที่แบบ นอนเลยใช่ไหม
วันนี้ก็จะมาอ่านนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีใครเอ่มอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบจากที่อ่านก็มีแบบเออมีการระบายขึ้นมาบ้างแต่บางอย่างก็ไม่เกี่ยวกันเลยอะไรอย่างงี้นะคะ
คุณก็จะมา
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะอันนี้เป็น
ใครใส่ทำให้ระบาย
รายการอย่าหาว่าเกตสอนค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าคำถามนะคะไม่ใช่คำถามพิมพ์มาจากคุณโมโรซี่นะคะ คุณอลิซาเบธโมโรนีนะคะกูถึงโรงเรียนแล้วทำไมมึงยังไม่ถึง เพราะว่าปกติหนูจะเป็นคนที่ไปโรงเรียนเช้านะคะ เช้าแต่ว่าแบบช่วงนี้ไม่ได้ไปเช้าขนาดนั้นแต่ก็ยังแบบไม่เคยสายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้นะคะ
อืม
เราตื่นสายค่ะลิซี่ก็เลยแปลกใจ เออ ตื่นสายคือแบบปกติจะตื่นประมาณหกโมงสิบหกโมงยี่สิบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่า
เปล่าปกติตื่นหก
วันนี้ตื่นเจ็ดโมงสิบค่ะทุกคนขอให้วันนี้ราบรื่น วันนี้ราบรื่นนะครับ
นี่ไม่ใช่ระบายเลย
นี่มันใช่ระบายเหรอ ต่อไปนะจากเพื่อนเหมือนกัน รีบไปโรงเรียนหาลิซี่เถอะค่ะ กูเบเน่เองก็เพื่อนเหมือนกันนะคะ อืม ก็ต่อไปนะคะ
คือเขา
ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเรา มันต้องทำยังไงคะ คือหนูเหนื่อยแล้ว ที่ต้องรอมันนะคะ ก็ ทำใจ move on ไปค่ะ หาผู้ชายคนใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะ มีสีค่ะ พี่อยากระบายสี คนละระบาย ระบายสีฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะ อันนี้อีกอีกคน
นั่นมุก นั่นมุก
เกดน่ารักอืม
หอยอ่ะ
จริงหรือเปล่า ต่อไปจากพี่ดาว พี่ดาว พี่ดาวเป็นชิสมายนะคะเออพิมพ์มาว่าอยากต่อยคนค่ะ
พี่ดาวเลิฟลี่คิดเขาเอ้ย
ใจเย็นค่ะ อยากระบายระบายแบบระบายกันดีๆ อย่าเพิ่งต่อย อย่าเพิ่งตบตีกันค่ะ
อ๋อเขาหมายถึงว่าต่อยนะเจ้
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่างอันต่อไปนะคะ เกลียดเพื่อน คนหนึ่งในโรงเรียนชอบแกล้งให้ทำนู่นทำนี่ทำยังไงดีคะปฏิเสธ ก็ไม่ได้
ก็เตะหัวมันไปเลย
ก็ อย่าไปสนใจค่ะ หรือไม่ก็ฟ้องครูไปเลย ถ้าสมมติว่าเราเจออย่างนี้เราก็อย่ายอม ไม่งั้นแบบยิ่งยิ่งยอมเขาใช่ไหมก็ยิ่งโดนแบบข่มขี่อะไรอย่างงี้ก็ซึ่งมัน อืมไม่แฟร์อะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาสั่งให้เราทำอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ต้องทำสิเรื่องของเราชีวิตคือของเราไม่ใช่ของเขา
ให้ก็ด่ามันไปเอา
เขาจะมาสั่งให้เราทำนู่นทำนี่ไม่ได้ เรากำหนดเองค่ะ อันต่อไปสอบห้องเรียนพิเศษไม่ติดไง ก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะแบบ เออการสอบไม่ติดก็เป็นอะไรที่เศร้าเพราะว่าบางทีเราก็แบบเหนื่อยไม่อยากไม่อยากสอบแล้วแต่ว่าพอรอบสองก็คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าติดหรอกเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะคะ หลังสอบเสร็จก็คือมันจะลืมทุกอย่างไปเลย คิดดูอ่านไปตั้งกี่อย่างไปคิดหนูคิดยังไงกับพวกที่เหยียดเพศคิดว่า จะเหยียดเขาทำไมคะตัวเองดีตายไหมตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกย์อะไรอย่างงี้ก็ ก็เขาชอบของเขาเราจะไปเหยียดเขาได้ได้ยังไงชีวิตของเขาไม่ใช่ชีวิตของเราถูกปะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเหยียดเขานะคะเขาก็
จะไป มีกี่เพศกัน
อาจจะมีความสุขในการที่เป็นแบบนั้นอะไรของเขาก็ได้อะไรอย่างนี้ส่วนตัวก็คือจริงๆเราอยากมี แบบมีเพื่อนที่แบบเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อะไรอย่างนี้นะเออต่อไปนะคะเกย์ชอบใส่เสื้อสไตล์ไหนก็คือล่าสุดเป็น คิว แอนด์ เอ ไปแล้วค่ะ อ่ะก็จริงๆช่วงเนี้ยชอบใส่ชุดเดรสนะคะเพราะว่าขี้ถ้าสมมติใส่เป็นเสื้ออะไรอย่างงี้ก็แบบขี้เกียจหากางเกงค่ะถ้าใส่ชุดเดรสก็คือจบอันนี้มีคนบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าติดไหมแค่ดูมีอาการเครียดมากเลยอืมก็
โควิดเหรอ
ลองไปหาหมอดูนะคะดีกว่า
ติดไหมคือติดอะไรอ่ะ
ติดโควิด
ก็น่าจะโควิดแหละ
อืม
อืมก็ลองไปหาหมอดูนะคะถ้าสมมติติดก็จะได้ระวังตัวทันอะไรอย่างนี้ คิว แอนด์ เอ มาอีกแล้วค่ะโรงเรียนอินเตอร์มีอะไรน่าสนใจไหมก็ มันมีอะไรน่าสนใจไหมหรอมันก็คือโรงเรียนไม่หรอกค่ะจบต่อไปนะคะเบื่อมากเลยค่ะอยู่แต่บ้านอยากไปเที่ยวมากๆเลยอันนี้คือเราเข้าใจเพราะว่า
ผู้ชายเหรอ
ใครก็เป็นอยากไปเที่ยวคือแบบตอนเนี้ยก็คือ
ไม่ตอนนี้อยากอยู่บ้าน
ไม่ได้อยากอยากไปเที่ยวแบบหัวหินอะไรอย่างงี้ไม่ได้อยากแบบ ก็อยากไปแต่ก็ก็คืออยากจะไปต่างประเทศมากๆค่ะถ้าสมมติฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้แล้วเขาเปิดให้เดินทางแล้วก็
ไปญี่ปุ่นอย่างแรก
ป๊าป๊านี่จองทริปเลยค่ะเราไม่ต้องขอป๊าป๊านะคะป๊าป๊าเขาจัดเอง
หาเรื่อง
อ่า ก่อนปิดเทอมอกหัก
อ๋อ
อะไร
พูดเหมือนเราเคยอกหักอะกาย
ไม่ไม่เคย
จะทำเสียงอย่างนั้นทำไมก็เสียใจด้วยนะคะ move on ค่ะหิว ตอนนี้ก็หิวเหมือนกันค่ะ
หิว
ไปสั่งแก๊ปต่อไปนะคะเพื่อระบบโรงเรียนไทยมากถ้าบ้านรวยคงเข้าโรงเรียนอินเตอร์
ใช่เบื่อเหมือนกัน
ก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับที่ด้วยว่าเราเรียนที่ไหนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อาจจะแบบขึ้นอยู่กับแบบครูอะไรอย่างงี้ด้วยมั้ยแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่นะคะบางที่ก็โอเคอะไรอย่างงี้ก็
จากกรุงเทพ
ลองไปหาที่ดีๆดูก็ได้อะไรอย่างงี้มันไม่ได้แย่ทุกที่นะคะสอบยากมากก็
ไม่ยากนะ
กายไปไหนก็ไปเลยไหมฮะเออน่ารำคาญเออ
นี่กายเป็นตัวช่วยเลยนะ
ช่วยป่วน
ช่วยเออ How to ลุกจากที่นอนให้ได้รู้สึกว่าขี้เกียจมากก็นี่เป็นปัญหาของทุกคนนะคะซึ่งเราก็ได้ค้นพบวิธีหนึ่งก็คือตื่นมาแล้วก็คือเช็คมือถือใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่เช็คมือถืออย่างเงี้ยก็จริงๆเปิดมาได้แต่ว่าถ้าสมมติเรานั่งเล่นยาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปยาวเลยค่ะนั่งฟังแบบนึงแล้วก็จะลุกจะลุกได้มันจะสดชื่นกว่านะไม่งั้นจะแบบเออถ้าสมมติไม่มีอะไรเลยก็จะแบบเออ เออ ไม่ไปอาบน้ำแล้วขออีกสิบนาทีต่อไป เราชอบเกณฑ์มานานแล้ว
เขินเหรอเขินเหรอทำไมได้เรียนอ่ะ
ถามว่าฉันรู้จักเขาไหม ไม่
<laughs>
อ่านต่อไปอ่านสุด
เห็นไอดี
อยากสอบได้ที่หนึ่งค่ะ อ่านหนังสือค่ะ อ่านอ่านแล้วแบบอ่านอ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไปเดาหน้าห้องสอบ
ไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งเลย
อีกทีก็ได้ ซึ่งมันเป็นวิธีที่เราทำค่ะ คือแบบอ่าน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 ก็คืออ่านนะ แต่ว่าส่วนใหญ่สอบ Open Book ค่ะ ก็เลย ไม่มีสมองศูนย์เปอร์เซ็นต์เดินเข้าห้องนะคะ ก็คือห้องเรียนตัวเองเนี่ยแหละก็ล็อกเพื่อน
ฮะ
ไม่ ก็จริงๆก็คือ test ใช่ป่ะ แต่ว่า มันก็คือคำตอบอ่ะ มันวนไปรอบห้อง จากคะแนนร้อยอ่ะ ไม่ทำงานหนึ่งงานอ่ะ Final Project อันนั้นนะก็คือแบบลดไปเหลือสามสิบสามอ่ะเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นอะไรสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ก็จะลง story อะไรบ่อยๆ อย่างนี้นะคะ ใน IG เนาะ ก็ฝาก IG ไว้ด้วยนะคะ IG Grace Apin Grace underscore Apinpitcha นะคะ ก็ไป follow กันได้เนาะ
อืม
อืมสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากให้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บายบายกวนนักนะวันนี้
ระบายเหรอ ระบายสีเหรอ
ตายเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เป็นคนไม่ชอบสีป่ะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรฮะเป็น
ไป
เป็นคนชอบสีดำกับขาว
ค่ะ
ไปคัดขี้เกียจจะดูพี่น้องตีกัน
ฮะ
อ่ะไปไป